เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้เพื่อสันติภาพ ร่วมสนับสนุนผู้หญิงส่งเสียงอย่างมีพลังโดย ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือ ศอ บต ฝ่ายส่งเสริมและเผยแพร่ สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี เครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการรอมฎอนไนท์ช่วงเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ รายการช่วงเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ วันนี้ก็ถือว่าเป็นตอนแรกนะคะ แล้วก็เป็นปีที่สองของรายการ ปีที่สองของรายการนั้นนะคะ เราจะสะท้อนถึงความหลากหลายของเสียงของผู้คนในชายแดนใต้ที่เพรียกหาสันติภาพ แล้วก็กระบวนการขับเคลื่อนเพื่อสันติภาพที่เราอยากจะให้มันบังเกิดขึ้นค่ะวันนี้นะคะเราจะไปฟังเสียงของคุณแม่ ซึ่งสูญเสียลูกชายคนเดียวนะคะ จากเหตุการณ์ระเบิดนะคะ ฟังว่าความรู้สึกของเธอแล้วก็ความนึกคิดของเธอต่อเรื่องสันติภาพนั้นเป็นยังไง เราไปชมกันค่ะ
สวัสดีครับ
สงสาร
ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ย่อย่อ <laughs> น่าจะ
เป็นไงบ้างเนี่ยโอ้
ก็ดีขึ้นมากแล้ว
นั่นอยู่เนอะยังเดินไม่ได้ใช่ไหม
<laughs> อืมข้างนี้ยังเหยียบไม่ได้ ข้างนี้
พวกเรานั่งนี่ได้เนอะ
เป็นไงมือดี
นั่งนี่ก็ได้นั่งนั่งนี่ก็ได้
มือก็ ดีขึ้น
นั่งนี่ก็ได้ขึ้นมานั่งเลย
ขึ้นมานั่งอ่ะ
แล้วเดินเหินตอนนี้เป็นไง
ก็เดินนั้นแบบข้างข้างนี้ยังไม่ได้ลงน้ำหนักไงเขาไม่ให้ลงอีกคุณหมอไม่ให้ลงก็เดินข้างนี้กับ walker เดินได้เดินไปห้องน้ำได้ค่ะใช้ walker ตอนเกิดเหตุนั้นนึกว่าแบบฝันว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ยว่ามันมันมันอะไรเราแบบยังทำใจไม่ได้ว่าคงฝันแน่อะไรเนี่ยทั้งทั้งที่ใจเรารู้แล้วว่ามันเป็นเรื่องจริงแต่ยังปลอบใจตัวเองงั้นว่าฝันเป็นฝันไปแน่ๆเนี่ยอ่าค่ะเพราะว่าตอนเกิดเหตุนั้นเราแบบไม่ได้สลบไม่ได้อะไรเราจำความจำได้หมดไงเหตุการณ์เห็นลูกนอนนิ่งอยู่ก็เออลูกเราคงไม่ไหวอะไรอย่างนี้แล้วไงแต่ญาติญาติก็ช่วยพากันปิดก่อนอะไรเงี้ยไม่ให้เรารู้แต่ใจเรารู้แล้วว่าลูกเรายังไงไม่ไหวเพราะแกนอนนิ่งไม่กระดิกไม่อะไรแล้วงั้น
แรกที่ที่เห็นลูกยังไม่รู้สึกเจ็บใช่ไหม
แรกๆยัง ยังไม่รู้สึกอะไรเลยยังไม่รู้สึกอะไรเลยตัวเองไงพอจะคว้าลูกกันไปจะไปคว้าลูกกัน
ตัวเอง
ขาก็ไปไม่ได้ก็เลยล้มลง
แต่เราไม่สลบ
เรา เราไม่สลบ
เห็นเหตุการณ์ตลอด
เห็นเหตุการณ์
เห็นลูกตายต่อหน้าต่อตา
ก็ เห็นต่อหน้าต่อตา
อืม
อืม แล้วก็เรียกคนมาช่วยอยู่ประมาณสักพักหนึ่งไม่มีใครกล้าเข้า
เขากลัวอาจจะมีระเบิดอีกอะไรเงี้ย
อืม อืมแต่โชคดีมีคนขายข้างๆร้านนั้น
ค่ะ
แกมาช่วยไงแกมาดึงตัวออกไปแต่ทีนี้ เห็นว่าให้ช่วยลูกก่อนช่วยลูกก่อนอะไรเงี้ย ว่าไม่เป็นไรไม่ได้ขอเห็นแบบว่าลูกเรานิ่งนอนนิ่งไปแล้วอะไรเงี้ย
ต่อเหตุการณ์เนี้ย มอเนี่ยอยากจะให้มันเป็นยังไง
ก็
เพราะเราก็เป็นผู้รับผลกระทบโดยตรงด้วยแล้วนะเออ
ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะนะเรื่องแบบนี้ไง เพราะว่ามีแบบสูญเสียกันทุกฝ่ายอะไรเงี้ย
อืม อืม
ทุกคน เป็นไปได้ก็ไม่อยากให้เกิดแบบนี้ไง
อืม อืมอืม
แล้วยิ่งมาเกิดกับลูกอะไรเงี้ย
อืม
ก็ลูกอะนะมัน
อืม
หาไม่ได้แล้ว
อืม อืมแล้วในความคิดเห็นคิดว่า มัน ถ้าไม่อยากให้เกิดเนี่ยมันมันต้องต้องช่วยกันยังไงบ้างถ้าในความเห็นของหมออะ
น่าจะออกมาพูดนะมันพูดคุยกันดีกว่ามาเล่นแบบมาแบบอย่างนี้ไม่ไม่ดีนะ
ค่ะ อืม
ถ้าเรามีอะไรไม่เข้าใจก็ออกมาคุยมาพูดกันดีกว่าว่าแบบไหนแบบไหนจะเอายังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราไม่พอใจอะไรก็
อืม
ออกมาพูดดีกว่า
อืม
ถ้าแบบนี้ก็ได้รับผลกระทบกันเยอะไง
อืม
ค่ะ ผลกระทบกันเยอะไง
อืม อืม อย่างตอนนี้ตามข่าวอยู่ใช่ไหมที่ว่าทางรัฐบาลกับทางฝ่าย ขบวนการ บี อาร์ เอ็น เขามีการพูดคุยกันที่มาเลเซียใช่ไหมคะ
อ๋อ
อันเนี้ยมอมีความเห็นยังไงคิดว่าดีไหม
ก็ ดีนะพูดคุยก็ดี
ค่ะ
ถ้ามันได้เหตุการณ์ได้สงบลงก็ดีนะ
อืม อืมอืมอืม
แค่นี้พูดได้
อืมอืมอืม
จริงว่าอยากไม่อยากให้เกิดอะนะ
อย่าอย่าคิดว่าสันติภาพที่ตัวเองอยากได้ในฐานะที่เป็นแม่ของลูกนะเป็นชาวบ้านประชาชน อยากเห็นสันติภาพแบบไหน เกิดขึ้นบ้านเรา
สันติภาพ
อย่า
แบบ ในเหมือนอดีตก่อนไง
อืม
มัน ตอนเราเด็กๆอะไรกัน
อืม
อยากเห็นสันติภาพแบบนั้น
อืม
ที่ไม่ต้องมีการยิงการระเบิดอะไรขึ้น
อืมอืม
เราจะไปไหนก็
อืม
ไม่ต้องระแวงไม่ต้องอะไร
อืม
อยากเห็นเหมือนอดีตก่อนเกิดขึ้น
อืมอืม อืม
นั้นค่ะ
ค่ะ